สวัสดีครับนะครับพบกับครูชาตินะครับจากช่องนักบินน้อยของครูชาตินะครับก็ เข้าสู่ EP ที่6นะครับ EP ที่6นะครับก็จะ ประกอบแล้วนะครับประกอบเครื่องร่อนปีก1เมตรนะครับ โดยลำตัวนะครับผมใช้เป็น แท่งคาร์บอนนะครับ แท่งคาร์บอนนะครับ ครับแท่งคาร์บอน อันนี้5มิลนะครับ5มิล นะครับก็จะ มีนะครับแผ่นหางดิ่ง แผ่นหางระดับนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ปีกนะครับ ปีกก็ เป็นปีกยาว1เมตรนะครับยาว1เมตรนะครับ ก็เคลือบแล้วก็ นะครับเสริมความแข็งแรงทุกอย่างนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ คราวนี้ฐานรองปีกนะครับผมก็จะใช้เป็น นี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะครับเมอร์วูดเอ้ยไม่ใช่เมอร์วูดนะครับ ไม้อัดสีขาวๆนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะ แข็งแรงกว่าโฟมนะครับแล้วก็ไม่แตกง่ายเหมือนกับไม้นะครับก็ก่อนอื่น ฐานรองปีกนะครับก็จะใช้ นะครับความ สูงต่ำนะครับต่างกันอยู่1มิล ซึ่ง ผมก็จะ วัดนะครับด้านหน้า ของปีกที่เราจะติดปีกใช้หน้าปีกนะครับเป็น 1.1 เซนนะครับก็คือ11มิลนะครับ11มิล ด้านหลังนะครับก็จะเป็น1เซนพอดีนะครับ เพราะว่า ผมต้องการนะครับ จะให้เปิดเขาเรียกว่าเอาบ้านๆก็คือเปิดมุมปะทะของ ปีกนะครับ แค่1มิล นะครับ ก็ จะทำการขีดไว้ก่อน หลังจากนั้นผมก็จะตัดนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะตัด นี่นะครับตัดเลยใช้คัตเตอร์นะครับนำร่องหนึ่งรอบที่ผมเคยบอกนะครับว่ากรีดครั้งแรกนี่ แค่ให้นำร่องนะครับครั้งต่อไปก็เริ่มเน้นแรงขึ้นนะครับแรงขึ้น ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผม จะใช้2ชิ้นนะครับ เพราะว่า อันหนึ่งถามว่า1ชิ้นได้ไหมครับได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า คือ ผมจากการที่ได้ทำมาหลายๆลำนะครับก็ผลปรากฏว่าพอ1ชิ้นแล้วเนี่ยหน้าสัมผัสตรงเนี้ยน้อยนะครับกับปีกที่มันขนาดใหญ่และน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับทำให้รับแรงเวลาเราเหวี่ยงแล้วเราตกลงได้มันอาจจะหลุดได้ง่ายนะครับก็ผมก็จะเพิ่มเป็น2ชิ้นเลยนะครับ เพิ่มเป็น2ชิ้นซึ่ง2ชิ้นนี้นะครับก็จะ ติดเข้าด้วยกันนี่นะครับผมก็จะ ขีดตัดเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับขีดน้ำร่องเบาๆก่อนนะครับ แล้วค่อย เพิ่มความแข็งแรงนี่ครับได้แล้วครับอันนี้ก็เก็บเลย ได้แล้ว2ชิ้น นะครับ2ชิ้นผมก็จะ วัดก่อนนะครับ วัดให้เท่ากันนะครับหมายถึงว่า1.1 มิลนะครับกับด้านหลัง1มิลนะครับก็ไม่ใช่1มิลนะครับ 1.1 เซนนะครับก็คือ11มิลนั่นเองนะครับก็วัดมาไว้ก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็น1มิลเท่ากันนะครับก็คือหน้ากับหลังเนี่ย หมายถึง2แผ่นเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ผมก็ขีดเส้นไว้ก่อนนะครับมาร์ค ไว้ก่อนเลย นี่ครับก็คือ2จุดนี้นะครับ ผมก็จะเอามาประกบกันวัดดูก่อนครับอันนี้ถูกด้านหน้าหรือด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้า อันนี้นะครับด้านหน้าก็จะวัดเป็น 1.1 มิล 1.1 เซนกับอีก1มิลนะครับก็ นี่ครับ วัดมาเลย แล้วก็จะประกบเข้าหากันแบบนี้นะครับ ประกบเข้าหากัน โดยยึดด้านล่างนะครับ และคราวนี้ผมก็จะ หยอดกาว นะครับกาวร้อนเลยนะครับ กาวหมด นี่มีนะครับก็หยอดกาวร้อนนะครับกาวร้อนก็ก่อนใช้ผมก็จะจุดไฟนะครับ ทุกครั้งนะครับ หยอดเพื่อให้มัน ติดกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าหยอดแล้วเสร็จเลยนะครับยังไม่เสร็จนะครับ มี หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าหยอดทำไมเพื่อให้มันติดกันครับมันดูมันจะหนาขึ้นครับ ความหนาจากแผ่นนี้6มิลใช่ไหมครับรวม2อันก็เป็น 1.2 เซนเลยนะครับเนี่ยครับ เป็น 1.2 นะครับมันไม้อัด แผ่นนี้มันหนา6มิลนะครับก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสำหรับปันประกบนะครับต่อไปก็จะ ทำนะครับให้เข้ากับ รูปทรงของแอร์ฟอยล์ปีกนะครับเพื่อให้ นะครับเครื่อง นะครับมันสัมผัสหน้าสัมผัสตรงนี้ นะครับ ติดได้แน่นนะครับก่อนอื่น เลยนะครับผมก็จะ ใช้คัตเตอร์นะครับนำก่อนนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะ ทดลองก่อนนะครับทดลองก่อนว่า ได้ไหมนะครับ ตัดออกนะครับ ก็แบบนี้นะครับแบบนี้ อันนี้ก็จะ ตัดออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะ ละเอียดนิดนึงนะครับนี่ งั้นผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ รูป เพื่อให้ มัน สวยงามนะครับ เวลาที่เรา จากที่ผมเคย ทดสอบมานะครับ ทดลองมา เวลาที่เราจะเหวี่ยงเครื่องร่อนขึ้นเนี่ยปีกหลังจากที่เราใช้แรงอย่างมหาศาลนะครับ มันจะแบบผิดเพี้ยนไปนะครับ ซึ่งทำให้ตรงนั้นนะครับทำให้เครื่องร่อนมันแบบ เสียอาการนะครับ ตอนขึ้นนะเสีย ซึ่ง ผมก็เลยได้มีการพัฒนาจน ทำให้มันแข็งได้นะครับ ซึ่งน้ำหนักก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ ที่สามารถ ปรับแต่งและก็ ร่อนได้นะครับ ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ ซึ่งเกณฑ์ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก นะครับก็ ไม่ต่ำกว่านะครับ60 กรัม 60 กรัมเนี่ย เป็นน้ำหนักที่ ถามว่าเยอะไหมนะครับ สำหรับปีก1 เมตรเนี่ย ก็ถือว่าไม่เยอะมากครับเพราะว่า เนื่องจากว่าแค่ลำตัวนะครับเป็นไม้เป็นแท่งคาร์บอนเนี่ยอย่างเดียวนะครับ ที่ผมใช้นี่หนัก15 กรัม ลำตัวอย่างเดียวนะครับยังไม่อย่างอื่นเลย ส่วนปีกตอนนี้ก็ประมาณ 40-50 กรัมเฉพาะปีกฉะนั้นยังไม่ได้ประกอบเลยครับมันเกินไปแล้วนะครับ มันเกิน60 กรัมไปแล้วแต่เกณฑ์เขาบอกว่าห้ามต่ำกว่า นะครับห้ามต่ำกว่าแสดงว่ามันใช้ได้ครับมันไม่ผิดนะครับ มันใช้ได้ แสดงว่าเกณฑ์เนี่ย ใช้เกณฑ์นี้ได้นะครับ ฉะนั้น ถือว่าผ่านเกณฑ์ ตอนนี้ก็คือต้องจับทิ้งไว้นะครับก็ ต้องรอเวลานะครับรอเวลาที่กว่ากาวจะแห้ง